เรียนคณะกรรมการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางานกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้มีวิทยฐา,านะครูชำนาญการพิเศษดิฉันนางขวัญใจเตือจันร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐา,านะครูชำนาญการปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับปถมวัยชั้นอนุบาลปีที่หศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสวายสังกัด กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลแตนอำเภอสี่ขอระพูมจังหวัดสุรินทร์ดิฉันได้ดำเนินการเสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐา,านะเป็นครูชำนาญการพิเศษระดับปฐมวัยซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งโดยการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยดิฉันได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ดิฉันได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช2560และได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช2,560ฉบับปรับปรุง2565พันย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสวยัยโดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่นดำเนินการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยจัดทำและพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ด้วยกิจกรรมเกมการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กขาดทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ active learning มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการสอนแบบกลุ่มสัมพันธ์มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้รูปแบบการเรียนรู้วิธีสอน และเทคนิคการสอนในแผนการจัดประสบการณ์มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อาย่างต่อเนื่องดำเนินการแก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบร่วมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนโดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดิฉันมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอาย่างยิ่งการสอนทักษะการปฏิบัติ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และดิฉันได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนสำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้จากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช2560ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และการพัฒนาของเด็กโดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่เหมาะสมและส่งเสริมพัฒนาการตามศักยภาพของเด็ก โดยเฉพาะในวัยเรียนประถมวัยที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถทางสติปัญญาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในชั้นประถมศึกษาการเรียนรู้ที่เหมาะสมจะกระตุ้นพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กแต่ละคนโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตประจาวันของเด็ก และครูเป็นบุคคลสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้วยกิจกรรมเสริมพัฒนาการที่เหมาะสมซึ่งจะต้องมีการวางแผนและเตรียมการอย่างดีเพื่อสร้างความรู้และทักษะที่เหมาะกับวัยมุ่งเน้นการทำงานเป็นกลุ่มแบบมีส่วนร่วมโดยเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางเพื่อให้โอกาสเด็กได้สร้างความรู้และทักษะปลุกฝังให้เด็กรู้จักค้นคว้าและแก้ปัญหาอย่างสนุกสนานมีทักษะ และความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาที่สูงขึ้นด้วยเหตุผลดังกล่าวดิฉันจึงได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการแก้ไขปัญหาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของเด็กนักเรียนอนุบาลปีที่1 3ึถึงสปีโดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสวายซึ่งดำเนินการสร้างเป็นขั้นตอนดังนี้ วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสวายพุทธศักรา25 60, ช2560ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช2565มีมาตรฐานที่2ที่กล่าวถึงการใช้มือตาประสานสัมพันธ์กันและมีหลายข้อย่อยซึ่งรวมถึงการปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเปิดโอกาสให้การเรียนรู้เกิดขึ้นในแบบที่เหมาะสมและสอดคล้องกับทักษะทางด้านคณิตศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถของเด็กอย่างเหมาะสมซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาเรื่องอาหารชนิดต่างๆกับผู้เรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่1และสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ผลลับจากที่ดิฉันได้นำเอาเกมการศึกษามาใช้ในการแก้ไขปัญหาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งพบว่าการสร้างพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากจะช่วยสร้างพื้นฐานความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผลระเบียบแบบแผนและปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในอนาคต โดยการสร้างพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์นี้จะช่วยให้เด็กมีทักษะความรู้ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาในระดับสูงขึ้นและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการนับ1-10การเปรียบเทียบการบวกการวัดและการเรียงลำดับสำหรับสิ่งที่ควรพัฒนาต่อไปคือนำการใช้เกมการศึกษามาปรับใช้ในการพัฒนาเด็กในด้านอื่นๆเช่น ด้านจิตใจอารมณ์สังคมเป็นต้นขอจบการรายงานสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจตามที่เสนอขอขอบคุณท่านคณะกรรมการถูกท่านขอบคุณค่ะ